ทำไมคนไทยถึงชอบเอากุญแจรถยนต์มาเกี่ยวไว้ที่หูกางเกง สงสัยนะค่ะ เห็นน้อง และเพื่อนในกลุ่มกระบะซิ่งของนางเขาทำกัน นางบอกว่ากลัวกุญแจหาย ถ้ากลัวหายทำไมเอากุญแจบ้าน กุญแจห้อง มาเกี่ยวไว้ด้วย เพราะเคยฝากคนอื่นถือ แล้วมันเอาไปจำนำ เคยเกี่ยวที่หูแล้วค่ะ กลายเป็นตุ้มหูเฉยเลย ไม่นะคะ ไม่นะคะ ไม่น่าเสือกนะคะ เพราะเคยเอาไปเกี่ยวที่หูเมีย แล้วเมียด่าครับ เพราะเวลาเดินมันตีหำ แล้วมันฟินดีครับ เพราะเคยแขวนคอ แล้วหลวงพ่อบอกรำคาญครับ เพราะเคยเอาเกี่ยวหนังตา แล้วมันเจ็บครับ เพราะเคยเกี่ยวไว้ที่หูแฟน แล้วโดนตบครับ เพราะเคยเกี่ยวไว้ที่รถแล้ว รถหายครับ เพราะเคยเอาไปเกี่ยวจมูก แม่เรียก ไอ้ควาย เคยเอาคล้องคอ ลำบากกว่าเดิม หยิบเอาพระมาเสียบสตาร์ทรถแทนกุญแจ วุ่นวายไปหมด เพราะถ้าเอาไว้ที่หูตัวเอง เวลาเต้นสาวบางโพ มันจะหล่นค่ะ เคยฝากไว้กับรถ แล้วหาไม่เจอทั้งรถ และกุญแจครับ เพราะเกี่ยวที่หูกระจง แล้วมันอยู่ไกลตัวบ้านมากไป เพราะเคยเกี่ยวไว้ที่หู เวลาหันเร็วๆ ตีตาแตกเลยครับ ใช่ครับ จริงๆไม่ควรเลย ไม่ควรไปเสือกเรื่องของเขาครับ เขาเกี่ยวที่หูกางเกงเขา มันก็น่าจะไปหนักที่หูกางเกงเขานะครับ สาระครับ เพราะถ้าเกี่ยวขอบกางเกงใน แล้วมันจะย้วยไว เคยใส่กระเป๋าซ้าย แล้วกระแทกโทรศัพท์ ใส่กระเป๋าขวา แล้วติดกระเป๋าเงิน ไว้กระเป๋าหลัง นั่งแล้ว มันทิ่มตูดทับรีโมทพัง เกี่ยวไว้ ให้หมาสงสัยครับ แล้วจะให้เกี่ยวหอยหรือไง บางคำถามก็ไม่น่ามาถามหรอก เกี่ยวที่หูกางเกง แต่เสือกหนักที่หัวคน ใส่กระเป๋ากางเกง เวลาวิ่ง หรือเดิน ปลายควยมันชอบไปกระแทกครับ เจ็บ เพราะเคยเอาห้อยคอ แล้วมันไม่คูล ไม่สนับสนุนเลย เห็นแล้วกลัว กลัวกุญแจไปตีไข่ เจ็บเลยนะนั่น เพราะว่าเกี่ยวที่หำ แล้วมันหลุดครับ เพราะเคยเกี่ยวที่หูรองเท้า แล้วมันลากพื้นครับ เกี่ยวที่หูกางเกงเรา ทำไมไปหนักที่อื่น